ผมพูดบ้างแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นบล็อกเชนนะครับ layer 1 ตัวหนึ่งนะที่ได้ฉายาว่าเป็นบล็อกเชนไซส์มินินะครับ โดยที่ จุดเด่นของMINA นะครับก็คือเขาทำให้บล็อกเชน ของเครือข่ายเขานะครับ ถูก fix size เอาไว้ที่ 22 กิโลไบต์นะครับ ซึ่งถือว่า น้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ ปัญหาของบล็อกเชนเครือข่ายอื่นนะครับ ที่เขากล่าวมาก็คือเขาเทียบกับพวก Bitcoin หรือว่า Ethereum เนี่ยที่พอระยะเวลาแบบยิ่งผ่านไปผ่านไปนานวันเข้านะครับ ข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ใน node เนี่ยก็สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างปัจจุบันเนี่ย current size นะครับของ Bitcoin นี่ก็ประมาณ 300 กิกได้นะครับ ที่ถูกเก็บเอาไว้ใน node ต่างๆนะครับ ซึ่ง ยิ่งมีหลายๆ node ข้อมูลเหล่านี้ก็ถูก เหมือนกับเก็บออกไปเยอะมากยิ่งขึ้น มันก็ค่อนข้างกินพื้นที่นะครับ ส่วน MINA เขาก็มา เหมือนแก้ปัญหาในจุดนี้ก็คือเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีของเขานะครับ fix ขนาดของ ข้อมูลนะครับที่เก็บไว้ใน node เนี่ยอยู่ที่ 22 กิโลไบต์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น constant เลยนะครับ ไม่ได้มีการปรับตัวตาม transaction ที่ใช้งานในอนาคตนะครับ โอเค ไปดูสไลด์ถัดไปเลย ก็ MINA นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าได้รับการสนับสนุนการลงทุนนะครับ จาก VC รายใหญ่ๆเนี่ยของโลกเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ก็มีทั้งFTX Venture นะครับ แล้วก็มีทั้ง Three Arrow Capital นะครับ ก็ให้การ invest ในโปรเจกต์ MINA นะครับ ซึ่งล่าสุดที่เขาไป raise มาได้เนี่ยจากทั้งสองเจ้านี้ก็ประมาณ 92 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลย ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ สูงมากๆเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์ ใดโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาได้แบบ MINA เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาเพิ่งเปิดตัวได้ประมาณไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าสามารถ raise fund ได้เยอะขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็ได้ list ลงนะครับบนCoinbase ซึ่งถือว่าเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งของอเมริกานะครับ อันนี้ก็เลยยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็เพิ่ม trust ให้กับเหรียญ MINA ได้ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ นะครับ อันนี้ก็เป็นราคานะครับ เป็นราคาก็จะเห็นว่าช่วงที่เขาแบบประกาศนะครับ เรื่อง raise fund มาได้ 92 ล้านดอลลาร์นะครับ ราคาก็มีการปรับตัวสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับ จาก 1.5 นะครับ เพิ่มขึ้นไปเป็น 2.6 นะ ในระยะเวลาแบบแค่แบบไม่ถึงเดือนนะครับ ก็ถือว่าได้อานิสงส์นะครับ จากข่าวนี้ค่อนข้างมากทีเดียว นะครับ สไลด์ถัดไป นะครับ ก็ปัจจุบันแอปพลิเคชันบน MINA Blockchain นะครับ ก็ยังมีไม่ค่อยเยอะมาก จริงๆต้องบอกมีแค่อันเดียวนะตอนนี้ก็คือ แพลตฟอร์มกิมจินะฮะซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับ กับ DeFi อะไรเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเกี่ยวข้องแล้วกันนะครับ
เกาหลี
เหมือนเอามาแค่ ใช้ในการ proof นะคอนเซปต์ที่เขาบอกว่า เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถใช้การจัดเก็บนะครับที่น้อยมากๆคือ 22 กิโลไบต์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนกับมาช่วย proof คอนเซปต์ตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นได้จริงครับบน mainnet นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเป็นตัวแรกแล้วกันที่เปิดตัวออกมานะครับ แล้วเขาก็มี wallet ของตัวเองนะครับ ก็ในรูปเลยนะครับ ก็ลองไปโหลดมาเล่นได้ ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นตัว MINA นะครับ นะ อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็นแค่แอปทดสอบนะครับ เดี๋ยวในอนาคต ก็คง อ๋อนี่ครับมีคนมาคอมเมนต์บอกว่ายังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะครับ เอามาตรวจสอบกันภายในเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลโดยสรุปนะครับ ก็จุดแข็งก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นการ บีบอัดข้อมูลนะครับ ให้อยู่ในหน่วยความจำนะครับ ขนาดเล็กมากๆนะครับ ไม่กินพื้นที่ ตามระยะเวลาการใช้งานนะครับ ก็ถือว่า ช่วยลดต้นทุนในการจัดเก็บข้อมูลของโหนดต่างๆ ในอนาคตได้นะครับ แล้วก็เป็น zero knowledge proof นะครับทำให้มีความปลอดภัยที่สูงมากๆ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของความเป็นส่วนตัวหรือ privacy นะครับ ข้อมูลในการโอนเงินก็จะถูกปกปิดนะครับ มีความเป็น privacy มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ถือเป็นจุดแข็งหนึ่งนะของ MINA นะครับ แล้วก็อาจจะมีจุดพิจารณาอย่างหนึ่งก็คือยังไม่ได้มี แอปพลิเคชันให้ทดลองใช้จริงนะครับ ก็เลยตอนนี้ทำให้ยังไม่สามารถนำเหรียญ MINA ไปให้มันเกิด use case อะไรได้มากไปกว่านี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังไม่ได้รองรับ EVM นะครับ หรือว่า พูดง่ายๆ EVM ก็คือเป็นเครื่องมือนะในการพัฒนาภาษาของ Ethereum นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยัง MINA ยังไม่ได้ support ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะ ทำให้ dev ที่มาจากฝั่งของ Ethereum นะครับ หรือคนที่ถนัดในการเขียนภาษา Solidity เนี่ยก็อาจจะมาใช้เวลาในการเรียนรู้นะครับ ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ภาษาใหม่ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าโอเคเขาจะ fix ในเรื่องของขนาด ของหน่วยความทรงจำนะครับ ในการเก็บข้อมูล แต่ว่าความเร็วที่ทำได้นะครับ ที่ทาง MINA เนี่ยประกาศออกมาเนี่ยก็ถือว่ายังอาจจะช้ากว่า Blockchain Layer 1 ตัวอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวก Binance Smart Chain นะครับ ที่ทำได้ 100 TPS นะครับ หรือว่า Avalanche ที่ทำได้ 4,500 TPS นะครับ